ทีนี้มันมีประเด็นดราม่าการเมือง นะ เกี่ยวกับเรื่องของผู้ว่าเชียงราย นะ ในเพจข่าวหลายเพจแล้วก็ในโลกโซเชียลมีการตั้งคำถาม ยกตัวอย่างเช่นในเพจข่าวไทยรัฐออนไลน์นะที่ลงข่าว นะรัฐบาลลงไปในพื้นที่นายกลงมท.1ลงแต่ผู้ว่าไม่มาร่วมคณะ
อืม
ไม่มาร่วมรายงานว่าติดขัดอะไรยังไงหรือมาฟังแนวทางที่จะเดินต่อยังไงทั้งที่ยังเป็นผู้ว่าอยู่ยังไม่ได้เกษียณ
ค่ะ
ปรากฏว่ามีคนไปตั้งคำถามอย่างข้างล่างเห็นไหม ขนาดนี้ผู้ว่าไปไหนอีกอย่างเงี้ย
อื
นะ
ม
แล้วก็ยังมีอีกหลายอันนะ อยู่ในข่าวเนี่ยจะมีคนมาคอมเมนต์อย่างเช่นในเพจนี้เขาก็ลงเป็นแบนเนอร์นี้ นี่ฮะ ลงเป็นแบนเนอร์นะแล้วก็ถัดไปนะก็มีแบนเนอร์ คนเชียงรายโชคร้ายถูกผู้ว่าทิ้งให้จมโคลนอย่างเงี้ย
อ๋อ คือเอามาแปะไว้ตามข่าวต่างๆเออ
นะเพราะว่าเขาไม่เห็นผู้ว่า ไปร่วมคณะกับรัฐบาลไง
ค่ะ
ซึ่งปกติเนี่ยต้องไป
อืม
ไม่ใช่ไปต้อนรับนะ
ค่ะ
แต่ไปเพื่อที่จะตามว่าการช่วยเหลือเป็นยังไงในพื้นที่
ใช่
แล้วก็มันขาดเหลืออะไรนะแล้วก็เกิดอะไรผู้ว่าก็ได้รายงานได้ทันที
อืม
นะซึ่งเป็นเรื่องปกติเราลองหลับตาถ้าเป็นรัฐบาลลุงตู่แล้วผู้ว่าไม่มาแบบนี้จะเป็นยังไง แล้วไม่ได้มีอันเดียวครับมีอีกหลายคอมเมนต์อีกหลายเพจข่าวนะที่มีการลงคล้ายๆกัน
ค่ะ
บางเพจก็ลงแบนเนอร์นี้ คือไปเปรียบเทียบกับผู้ว่าเชียงใหม่ ผู้ว่าเชียงใหม่ช่วงน้ำท่วมไม่หนีไปไหนเลยอยู่ในพื้นที่ตลอด
อ๋อ ค่ะ
นะแต่ผู้ว่าเชียงรายมันมีกรณีก่อนหน้านี้รอบหนึ่งไง
ใช่
ถึงขั้นสอบกันนะ แล้วล่าสุดในริงไซต์การเมืองฮะ จบไม่สวยเมื่อกฎแห่งกรรมทำงานนี่ริงไซต์การเมือง คือตั้งข้อสังเกตว่าผู้ว่าเชียงรายกำลังจะเกษียณแต่ล่าสุดโดนตั้งกรรมการสอบ เหตุที่มาที่ไปก็เพราะว่า ตั้งแต่กลางเดือนสิงหาน้ำท่วมเชียงรายกันยาแล้วลากต่อมาตุลา แน่นอนคนเป็นผู้ว่าต้องอำนวยการอยู่ในพื้นที่แต่ปรากฏกรณีที่ผู้ว่าไม่อยู่ในพื้นที่ไม่อยู่หน้างาน แล้วก็มีการสอบตามหนังสือมท 0100/234 324 ก็คือรอบก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะที่ตอนนั้นรักษาการนายกคุณภูมิธรรมไปม
อืม
ท.1ไปและผู้ว่ามาภารกิจกรุงเทพ
อืม
นะไม่ได้อยู่ในวันนั้นแล้วก็มาครั้งล่าสุดกรณีนายกอุ๊งอิ๊งไปมท.1ไป แต่ผู้ว่าเชียงรายก็ไม่ได้ลงพื้นที่ด้วยอีกแล้ว
อืม
เพราะเหตุใด นะจึงได้มีการตรวจสอบล่าสุดนะ ในแบนเนอร์ของริงไซต์การเมืองนี่บอกเลยว่าจบไม่สวย
ค่ะ
เพราะยังไม่ได้ถึงวันเกษียณ แต่ทีนี้ในโลกโซเชียลฮะก็มีการแชร์ภาพแชร์ข้อมูลบางส่วนนะเช่นในแฟนเพจของคุณวิรังรองทัพพรังสี ก็ได้มีการโพสต์ภาพนะเป็นภาพการทำงานในพื้นที่ของผู้ว่าเชียงราย นี่ครับ มีหลายภาพนะ
ค่ะ
คือเป็นการไป รับมอบถุงพระราชทานนะสำหรับเด็กเพื่อนำไปแจกจ่ายให้ประชาชน นะแล้วก็มีท่านองคมนตรีนะแต่ทีนี้ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ภาพที่เห็นอยู่เนี้ยมันไม่ใช่วันที่นายกแพทองธารลงพื้นที่ไง ประเด็นตอนนี้คือทำไมไม่ไปวันนี้ เขาไม่ได้บอกว่าท่านไม่ทำงานเขาบอกว่าท่านไม่ไปร่วมคณะกับรัฐบาลทั้งที่เป็นข้าราชการเป็นผู้ว่าแล้วในพื้นที่ที่นายกไปจากกรุงเทพมท.1ไปจากกรุงเทพแล้วท่านไปไหน
ใช
ส่วนภาพเมื่อสักครู่มันไม่ใช่วันนี้
คนละประเด็น
อันนี้คือประเด็นนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าผู้ว่าเชียงรายไม่ทำงานแต่ประเด็นคือวันนั้นท่านมีเหตุอะไรจึงไม่ไป ไม่ใช่ไปต้อนรับแต่ไปติดตามไปรับฟังอาจจะมีการสั่งงานหน้างานไง
ค่ะ
ผมย้ำว่าท่านลองนึกภาพถ้าเป็นนายกคนอื่นคือไม่ต้องให้เกียรติ คุณแพทองธาร ไม่ต้องให้เกียรติอุ๊งอิ๊งก็ได้ ไม่ต้องให้เกียรติคุณอนุทิน แต่ต้องให้เกียรติตำแหน่งนายกกับตำแหน่งมท.1ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงไง แล้วยังไม่ได้เกษียณท่านผู้ว่ายังไม่ได้เกษียณไง
ค่ะ
คำถามคือท่านไปไหนเท่านั้นเอง